คนเรามันอยู่ที่ลมหายใจน่ะ ถึงจะสวยจะงามจะร่ำจะรวยสักปานใด ถ้าหมดลมหายใจ อยู่ได้ไหม นั่น เมื่อหมดลมหายใจแล้ว สิ่งที่เราว่าเป็นของเรามีตรงไหน ถ้าเป็นของเราอันแน่นอนทำไมมันจะต้อง แตกต้องสลาย เงินทองเข้าของ เวลาล้มหายตายไปต้องเอาไปด้วยได้สิ มันถึงจะเป็นของเราได้ สามีก็ไปด้วยได้ภรรยาก็ไปด้วยได้ ลูกหลานเหลนหล่อนไปกับเราได้ไปไหนไปด้วยกัน ตลอดภพตลอดชาติไม่มี วันที่จะจากกันได้ นั่น สังขารร่างกายไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีแตกไม่มีสลายนั่นถึงจะเป็นของเราได้ นี่ไม่ใช่ เราก็ยังมามัวเมาลุ่มหลงอยู่ เราคิดว่าเราโง่หรือฉลาด